สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับบทเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะพบกับทีเชอร์วันอีกเช่นเคยนะคะสําหรับวันนี้นะคะจะเป็นการเฉลยแบบทดสอบที่เหลืออีก6ข้อนะคะจากค้งที่แล้วถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไปดูเฉลยการบ้านนะคะจากคลิปที่แล้วแล้วก็ม่เฉลยแบบทดสอบอีก6ข้อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาเฉลยแบบฝึกหัดจากคลิปที่แล้วนะคะเป็นการทบทวนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับคอรนแล้วก็หอรมอนะคะเรามาดูกันซิว่าโจทย์ข้อแรกว่ายังไงโจทย์ข้อแรกบอกว่าแม่ให้ลูกจัดส้ม6ผลและชมพู่4ผลใส่จานโดยให้จานแต่ละใบมีผลไม้ชนิดเดียวกันและมีจํานวนเท่ากันลูกจัดผลไม้ทั้งหมดได้มากที่สุดจานละกี่ผล เด็กๆสังเกตเห็นคำว่าอะไรมั้งคะคำว่ามากที่สุดเห็นไหมคะเขาถามว่าจะจัดได้มากที่สุดเนี่ยจะรักกี่ผลมากที่สุดที่เชอร์เคยบอกแล้วเราจะใช้หอร์มในการหาคำตอบนั่นเองหอร์มก็มีทั้งหมด3วิธีใช่ไหมคะเด็กๆจะใช้วิธีไหนก็ได้ตามที่เด็กๆ สะดวกเลยนะคะเราจะใช้หอรอมอในการหาคำตอบทีเชอร์ใช้วิธีตั้งหารนะคะ6และ4ใช่ไหมคะจำนวนไหนที่หารทั้ง6และ4ลงตัวคะก็คือ2นั่นเอง6หาร2ได้3 4หารด้วย2ได้2ผลหารคือ3และ2มีจำนวนไหนอีกคะที่หาร3และ2ลงตัว ไม่มีแล้วใช่ไหมคะไม่มีแล้วเราก็ยุติการหาได้เลยหอรอมอคือตัวไอเราก็เอาแค่ข้างหน้านะคะตัวหารพอเพราะฉะนั้นหอรอมอของ6และ4คือ2นั่นเองโจทย์ถามว่า ลูกจัดผลไม้ทั้งหมดได้มากที่สุดจานและกี่ผลก็ตอบได้เลยว่า2ผลนั่นเองค่ะข้อต่อมานะคะข้อที่2โจทย์บอกว่าทีระออกกำลังกายโดยวิ่งทุก2วันและทีบจัก,กรยานทุก3วันทีระทำกิจกรรมทั้ง2ชนิดพร้อมกันครั้งแรกเมื่อต้นเดือนธันวาคมอีกกี่วันทีระ จึงจะทำกิจกรรมทั้งสองชนิดพร้อมกันอีกครั้งโจทย์ถามว่าอีกกี่วันทีละถึงจะทำกิจกรรมทั้งสองชนิดเนี่ยพร้อมกันอีกครั้งก็คือหาครั้งแรกที่จะทำพร้อมกันเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราจะใช้คอนอนะคะในการหาคำตอบนั่นเองใช้คอนอน ในการหาคำตอบเด็กๆคะ่ะคอรนอรก็มี3วิธีเด็กๆจะใช้วิธีไหนก็ได้ตามที่เด็กๆสะดวกเลยนะคะที่เชอร์ใช้วิธีตั้งหารเหมือนเดิมนะหาคอรนอรของ2และ3มีจำนวนไหนเอ่ยคะที่หารทั้ง2และ3ลงตัวมีไหมคะไม่มีเลยเนาะไม่มีเลยก็ใช้อะไรคะก็มีแค่1ตัวเดียวถูกไหมคะที่หารทั้ง2และ3ลงตัว สหารหนึก็ได้2 3หารด้วย1ก็ได้3ก็ไม่มีแล้วมันก็จะวนอยู่แบบนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคอร์รนเป็นตัว L เพราะฉะนั้นคอร์รนอของ2และ3คือ1คูณด้วย2คูณด้วย3ได้เท่าไหร่คะ ได้6ใช่ไหมคะเจ้าถามว่าอีกกี่วันทีละถึงจะทํากิจกรรมทั้ง2ชนิดพร้อมกันอีกครั้งก็ก็ตอบว่า6วันนั่นเองคะ่ะครั้งที่แล้วนะคะทีเชอร์ฉเฉลยแบบทดสอบไปแล้ว4ข้อใช่ไหมสี่ข้อที่ผ่านมาเป็นข้อที่เด็กๆเ,เนี่ยทำผิดกันเยอะที่สุดนั่นเองนะคะวันนี้ เหลืออีก6ข้อเดี๋ยวที่เชร์จะเฉลยทั้ง6ข้อให้เด็กๆด,ดูกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนในเรื่องนี้นะคะมาดูที่ข้อที่1ค่ะข้อที่1โจทย์บอกว่าจํานวนในข้อใดเป็นตัวประกอบของ44เด็กๆก,ก็ต้องหาตัวประกอบของ44ก็คือจํานวนไหนบ้างที่หาร44ลงตัวมีอะไรบ้างคะมาเรามาช่วยกันหากันก็จะมี1มี2 สามได้ไหมคะไม่ได้นะมี4นะคะมี11มี22และ44ใช่ไหมคะโจถามว่าจำนวนในข้อใดเป็นตัวประกอบของ44มี2มี3มี5มี7เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่า2นั่นเองถูกต้องไหมคะ ต่อมาข้อที่2ข้อที่2อนะคะหอรอมอของ13 52และ91คือจำนวนใดเด็กๆก,ก็หาหอเรอโมอได้เลยที่เชื่อใช้วิธีการตั้งหารนะคะ13 52และ91เด็กๆก,ก็ต้องหาว่ามีจำนวนนับจำนวนใดที่หารทั้ง13 52และ91ได้ลงตัว จำนวนนั้นคืออะไรคะจำนวนนั้นก็คือ13นั่นเอง13หารด้วย13ได้1 52หารด้วย13ได้4 91หารด้วย13ได้7ผลหารคือ 1, 4และ7มีจำนวนไหนไหมที่หาร 1, 4และ7ลงตัวทั้ง3ามจำนวนเลยมีไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะไม่มีแล้วเราก็หยุดหาเลยเพราะฉะนั้นฮอร์โมเอาแค่ตัวหารก็คือตัวไอเนาะเพราะฉะนั้นฮอร์โมของ13 52แล้วก็91ก็คือ13นั่นเองค่ะข้อต่อมานะคะแยกตัวประกอบของ16ได้ตามข้อใดเรามาแยกตัวประกอบกันเลย 16เกิดจาก2คูณกับ8ใช่ไหมคะ2เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วส่วน8ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะเพราะฉะนั้นก็ต้องแยก8อีกใช่ไหมคะ8ก็เกิดจาก2คูณกับ4ใช่ไหมคะ2กับ4 2เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วแต่4ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นแยก4ได้อีกถูกไหมคะ 4ก็เกิดจาก2คูณ2ทุกตัวเป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราแยกตัวประกอบของ16เราก็จะได้2 2คูณ2คูณ2คูณ 2, 2ตอบข้อ4นะคะมาถึงข้อต่อมานะคะ6เป็นหอรรมอรของจำนวนนับในข้อใด เด็กๆต้องหาว่าใน4ช้อยที่ให้มาข้อไหนหาหอรอมอแล้วได้เท่ากับ6ช้อยข้อที่1น,นะคะ2 3และ6 2กับ3คือจำนวนที่น้อยกว่า6ถ้าเราหาตัวหารร่วมเราไม่สามารถหาตัวหารร่วมของ2และ3ให้ได้6แน่นอนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัดข้อแรกทิ้งได้เลยยังไง2กับ3 ตัวหารร่วมของ2กับ3ไม่มี6แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่หอรอมอจะเป็น6ช้อยข้อที่2ก็เช่นกันมี3อยู่ด้วย3คือน้อยกว่า6ตัวหารร่วมของ3ไม่สามารถมีเลข6ได้แน่นอนถูกไหมคะก็จะมีแค่1กับ3เพราะฉะนั้นเราก็ตัดทิ้งได้เลยมาดูช้อยข้อที่3ช้อยข้อที่3คือ6 12และ18ลองหาหอรอมอสิ จำนวนไหนเอ่ยที่หารทั้ง3ามจำนวนนี้ลงตัวก็คือ6นั่นเอง6หาร6ได้1 12หาร6ได้2 18หารด้วย6ได้3ผลหารคือ1 2และ3ไม่มีจำนวนไหนที่หารทั้ง3จํจำนวนนี้ลงตัวเราก็หยุดแค่นี้เพราะฉะนั้นหอรอมอของ6 12แล้วก็18ก็คือ 6, ถูกต้องไหมคะแสดงว่าข้อนี้ตอบ 6, 12และ18ในช้อยข้อที่4คือ 6, 18และ20ทําไมข้อนี้ถึงไม่ใช่ 6, 18และ20 6และ18เนี่ย6หารลงตัวแน่นอนแต่20เนี่ย6หารไม่ลงตัวแน่นอนใช่ไหมคะยังไงตัวหานร่วมของ20ก็ไม่มี6แน่นอนเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ตอบ 6, ก2และ18นั่นเองค่ะโจทย์ข้อต่อมานะคะโจทย์ข้อต่อมาบอกว่าครนอของ6 10และ15เท่ากับผลคูณของจำนวนในข้อใดตั้งหารได้เลยนะคะหาครอนอ 6, 1 0และ15มีจำนวนนับจำนวนไหนเอ่ยที่หารทั้ง3จํจำนวนนี้ลงตัว มีไหมคะถ้าไม่มีทั้ง3ตัวก็2ตัวก็ได้เพราะคอร์นลาลดหลันได้นะคะอะทีเชอร์ใช้5นะคะ6หาร5ไม่ได้เขียน6ไว้เหมือนเดิม10หารด้วย5ได้2 15หารด้วย5ได้3ต่อมาใช้อะไรหารดีคะทิเชอร์ใช้3หาร 6หารด้วย3ได้2 3หารสอหารด้วย3ไม่ได้เขียนสองไว้เหมือนเดิม3หารด้วย3ได้ 1. นึ่งผลหารคือ2 2, 2> ออและ1มีจำนวนไหนเอ,อ่ยที่หารทั้ง3ามจำนวนนี้ลงตัวถ้าไม่มีก็2องจำนวนมีไหมคะสองจำนวนก็คือ2นั่นเอง2หารสอได้1นสอง, 1, สองหารด้วยสองได้1 1>, 1หารด้วย2ไม่ได้ก็เขียน1ไว้เหมือนเดิมหมดแล้วนะคะยุติการหาได้เลยเพราะฉะนั้นคอรนอก็เป็นตัวแอลจับคูณให้หมดเลยตัวหารกับผลหารขั้นสุดท้ายทุกตัวนะคะก็คอรนอก็จะได้เท่ากับ5คูณ3คูณ2คูณ1คูณ1ซึ่งตรงกับข้อที่ ชอยข้อที่4นั่นเองนะคะ2 5. มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายนะคะโจทย์ข้อสุดท้ายถามว่าถ้าหอรอมอและคอรอนอของจํานวนนับ2จํานวนเป็น3และ105ตามลำดับและจํานวนนับจํานวน1เป็น21จงหาจํานวนนับอีกจานวนหนึ่งนะคะข้อนี้นักเรียน เรียนไปแล้วก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ของอะไรคะคอรนอนหอรอมอแล้วก็จำนวนนับ2จํานวนใช่ไหมคะจากความสัมพันธ์เนี่ยบอกว่าผลคูณของหอรอมอกับคอรนอนจะเท่ากับผลคูณของจํานวนนับ2จํานวนนั้นโจทย์ให้อะไรมาแล้วคะให้หอรอมอกับคอรนอนม,มาแล้วถูกต้องไหมคะ โจทย์ให้หอรอมมาคือเท่าไหรคะคือ3ส่วนคอรนอโจทย์ก็ให้มาแล้วก็คือ105ใช่ไหมคะเขาบอกว่าผลคูณของหอรอกับคอรนอจะเท่ากับผลคูณของจำนวนนับสองจำนวนเด็กๆก็ต้องนำหอรอกับคอรนอคูณกัน3คูณกับ105ใช่ไหมคะ จะเท่ากับพ้นคูณของจำนวนนะับ2จํจำนวนเขาให้มาจำนวนหนึ่งแล้วคือ21แต่เขาไม่ได้ให้อีกจำนวนหนึ่งมาก็คือให้เราหานั่นเอง3คูณกับ105ได้เท่าไรคะ3คูณ105ได้315เพราะฉะนั้น21ต้องคูณกับอะไรเอ่ยถึงจะได้ 315เราก็นำ3า5 1 5หารด้วย21ก็จะได้เท่ากับ15นั่นเองนะคะแสดงว่าจำนวนนับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ15นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ15นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆทําถูกต้องทั้งหมด10ข้อหรือเปล่าเอ่ยจากผลคะแนนที่เด็กๆทําใน Google Form นะคะที่เชอร์ดูผลคะแนนดิๆแล้วก็เป็นที่น่าพอใจดีนะคะแต่บางเรื่องเด็กๆก็ยังทําผิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เชร์มีการบ้านให้เด็กทําลงในสมุดนะคะทั้งหมด3ข้อเป็นการหาหอระมลและคอรนอเหมือนเดิม ทำไมทิเชอร์ถึงย้ำเรื่องนี้มากเลยเพราะว่าเราจะนําหอรมอรกับคอรนอรเนี่ยไปใช้ในเรื่องถัดไปเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจ้างใจเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจทําแบบฝึกหัดนะคะสําหรับวันนี้นะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะเด็กๆทํกาการบ้านเขียนด้วยลายมือบรรจงให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใช้รูปทรงเหมือนเดิมนะคะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ